กฐินพอบ่ายมาแล้วก็กลับให้นะ โอ้โหนุ่นสายหญ้าเดินกินกัน ไอ้กินหญ้าก็กินไป กินกฐินก็จัดไป ดูพ่อพันธุ์เราสิปึ๊บเลย กินเก่งสุดๆ แกะสัตว์เศรษฐกิจครับผม นี่แม่ลูกนะลูกตัวแรกของเขา โอ้โหใหญ่ ลูกใหญ่กว่าอีก หลายๆท่านบอกว่าโอ้โหนี่ตัดขนหรือเปล่าไม่ได้ตัดนะครับผม นี่คือ แกะซานต้าลูกผสมดับเปอร์นะครับผมขนสั้นนะครับ ขนสั้นเป็นสายพันธุ์ที่ขนขนน้อยขนเหมือนวัวนะครับผมขนสั้นเหมือนวัวเลย สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงที่เลี้ยงง่ายเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกร ที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับโทรปรึกษาหรือพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า นะครับ เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับโอ้ อย่าไปยุ่งกับเขาเลยตัวนี้ ไปกินนมเขาอย่างเดียว ดูพ่อพันธุ์เราดิ อือหือ วัยหกขวบ แน่นปึก ขนไม่ได้ตัดนะครับหลายๆท่านถามว่าขนตัดไหมไม่ได้ตัดเป็นรูปแบบนี้เองนะครับดับเปอร์เหลือข้างหลังไว้นิดนึงนะครับ คางสั้นหมดหล่อมาก น้ำหนักนี่อย่างที่เห็นนี่ไม่ถึงแปดสิบก็เหลือน้อยเลยดูแล้วนะ ดูยางรถสิ ยางรถใหญ่นะ ใหญ่กว่ายางรถอีก กฐินนี่จัดให้ชอบจัด แดดร่มลมตกหน่อยก็เดินกินหญ้าแบบชิวๆแล้ว กับเศรษฐกิจตัวจริง นมลงหรือยังคอน้ำตาลนะ
ไหน
เนี่ย
ยังไม่ลงหรอก
ยังไม่ลงมากเนาะ
แต่ไอ้นุ่นนะนมคัดแล้ว ไอ้หูกินใหญ่
หูกิน หูกินใหญ่นะ
เออ
น่าจะออกก่อนเพื่อนละหูกินใหญ่รอบนี้
ใหญ่คัดแล้ว
ได้รอบเขาละ นมลงเยอะแล้วใช่ไหม หูกินใหญ่ โอ้บวมแล้วด้วย
อืม
อีกไม่กี่วันนี่แหละดูแล้ว สองสามวันน่าจะออก หรืออาทิตย์หน้า ต้องดูแต่ว่าแดงมากไปถ้าแดงมากก็อาทิตย์
บวมวะ อ่า บวมเยอะ
บวมเยอะแล้วใช่ไหม